พ้อแนวแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพากันมากินก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเด้อฟังบ่ผิดครับในกรุงเทพนี่ก็มีร้านนี้คือกันครับผมร้านนี้เลยครับพี่น้อง ป.ประทีปก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรดั้งเดิมเพิ่นว่าร้านนี้มีเอ่อลูกชิ้นขายพร้อมครับนะพี่น้องนี่เป็นบรรยากาศของเครื่องในร้านเพิ่นมีหยังแหน่ถ้วยเพิ่นเตรียมไว้แล้วนี่ครับอ่าเป็นตาแซ่บอยู่เบิ่งจากคนเฮ็ดแล้วโอ้ยคือสิแซ่บเนาะวะโอ้ยอ้าวนี่ครับนี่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 เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเท่านั้นนี่มีทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับก็เลยทำการเขียนเมนูว่าสิกินหยังแหน่นะบรรยากาศในร้านกับข้างทางครับประมาณนี้ครับร้านอยู่ถนนประชาอุทิศเจ็ดสิบหกครับผมอยู่กรุงเทพมหานครนี่เองครับนี่ครับเป็นเมนูแล้วก็มีราคาบอกครับมีขนมถ้วยพร้อมครับเนี่ยเดี๋ยวขอลองซิมมึงก่อนเอาลงมึงกินมึงดูลงเอาช้อนมาเนี่ยเดี๋ยวสิกินเอาช้อนมาตักใส่เอาสามสองหนึ่งโอ้ยบูดโอ้แซ่บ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 มีน้ำเก๊กฮวยน้ำบักตูมพร้อมครับนี่นี่นี่สิมีโซนของท็อปปิ้งพวกเครื่องโรยต่างๆแคบหมอกแคบหมูบักทงบักทั่วนะครับมีเบิดผักเผือกถั่วงงถั่วงอกแล้วก็สิมีพวกโหระพาแคบหมูขนมถ้วยเครื่องปรุงอ้าวเก๋เราบ่ทำการรอสาแล้วไปหยิบผักมาเลยผมมักหลายนี่นี่หอมเปรย์นี่เป็นของโปรดผมทั้งนี้ก็ทำการส่งตรงเครื่องแล้วอันนี้ก็หยิบอันนี้ของไปก่อนอ่าอันนี้ลูกชิ้นครับเฮาได้ทำการสั่งลูกชิ้นไปนำนะพี่น้องเพิ่นก็มาปิ้งให้จวดๆแนวนี้ปิ้งให้เห็นเบิ่งเลยนี่ที่เด็ดอีกที่เด็ดนึงนี่นี่นี่คือการลวกเส้นลวกเทื่อละอันมันเซยไปลวกเทื่อละแปดอันพู้นละแล้วว่ามันจังสิแล้วไวโอ้แม่ค้าก็เป็นตาแซ่บเนาะเอ้าบัดนี้โธ่ลวกค่อยๆบ่คือมันต้องลวกแบบนี้นะมันจังสิได้กินพร้อมกันเทื่อเดียวโลดแล้วว่าแสดงว่าชำนาญการนี่เบิ่งการเอาผักใส่ในแนวลวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใส่จับๆๆๆๆเส้นก็หยิบจับๆๆๆๆโอ้ยเข้าท่าของเราอยู่แม่ค้าคนงามโอ้ยอยากปาเมียเด้อเห็นแม่ค้าแล้วก็ได้เอ้าบาดนี้ลวกเลยเอื้อยเบิ่งจากลีลาแล้วนะต้องแซ่บต้องแซ่บแน่นอนนะนั่นลวกเรียบร้อยแล้วก็ทำการจัดถ้วยครับถ้วยละยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับนี่ราคาปกติเพิ่นก็มีอยู่ครับแต่ว่าพวกผมอยากกินแบบถ้วยปกติถ้วยอันไม่บ่แม่นถ้วยปกติถ้วยราคาถูกที่เริ่มต้นที่จากราคายี่สิบบาทเนี่ยอยากรู้ว่ารสชาติมันสิเป็นแบบไหนมันสิแซ่บบ่นะเอ้านี่ล่ะครับเพิ่นก็ใส่ลูกชิ้นใส่เครื่องทางนั้นก็ลวกเส้นต่อทางนี้ก็ย้ายไว้อ่าพอเส้นสุกแล้วก็สิเอามาใส่ถ้วยนะอ่าซอยกันพี่น้องซอยซอยซอยกันของมันหลายสั่งไปหลายอยู่สั่งไปประมาณสามสิบแปดถ้วยพุ่นละหยอกกินบ่เบิดดอกหลายปานนั้นอ้าวบัดทีนี้ใกล้แล้วละไปยังบ่ทันพอเติมกระเทียมเจียวใส่ไปอีกเพื่อความหอม ชูรสให้ก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นแล้วก็หอมขึ้นมาอีกนี่เป็นน้ำตกบัดที่นี่ น้ำตกเด้อใส่น้ำตกไป แล้วแต่มักเด้อครับขอย้ำอีกเทื่อนึงว่าผู้ใดมักหมูก็มีหมูมักเนื้อก็มีเนื้อแล้วแต่สิสั่งกินเอาครับแล้วแต่คนสิมักอ่ะอันนี้เพิ่นก็ทำการลวกเส้นต่อไป ลวกออกไปแล้วก็เอามาใส่ในถ้วยเนี่ย อ่ะมาฮอดก็มาเสิร์ฟอันนี้เป็นเส้นเล็กประมาณสี่ถ้วย เส้นเล็กประมาณสี่ถ้วยก็จะเป็นของบักลุงครับผมนี่ หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับถ้วยละยี่สิบบาทผมมองว่ามันบ่ได้ถ้วยน้อยส่ำถ้วยจิ้มแจ่วหรือถ้วยอิหยังเดะ ถือว่าโอเคเลยนะถ้วยก็บ่ได้น้อยแรงอ่ะอันนี้เป็นลูกชิ้นของร้านเพิ่น ลูกชิ้นหมู ที่กัดเข้าไปแล้วนี่ครั้งเดียวเลยผมบอกได้เลยว่าแป้งล้วนๆหยอกมีแต่หมูแซ่บอยู่เอาลงกินให้เบิ่งนะ เด้อ ไอ้กูต้องกินสองไม้เลยเด้มานี่คนคือกูนี่ต้องกินสองไม้เพราะกูปากน้อยเพิ่นว่าเอาเหลืออยู่สองหน่วยนั่นเก็บแด้นั่นเก็บงานนะอ๋อได้ได้ได้เพิ่นนะเนี่ย จะเป็นหยังของมึงลูกค้าซะแตกยังบัดนี้แซ่บว่าซั่นโอ้ยแซ่บก็บอกว่าแซ่บก็เท่านั้นล่ะเอาพากันกินเบิดกันเลยโอ้ยเหลืออยู่ไม้เดียวบัดนี้เอาเอาแซ่บบ่เอื้อย อืมเป็นไงเติมผักพร้อมอืมสุดยอดว่าซั่นอ้าว อันนี้เป็นของผมเองอะของคนหล่อที่สุดนี่ล่ะ ของผมเองนะครับนี่สิเป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่ขาวผมก็ได้ทำการสั่งมาสี่ถ้วย เอ้าอะไรของไผอีกบัดนี้อ๋ออ๋อของกฤษณะ คือกันกฤษณะสั่งมาสองผมสี่ลุงสี่อันนี้ทั้งอีกสองว่าซั่นเอ้า บรรเลงบัดนี้ทำการห้อยผัก จ้ำแจ่วเฮ็ดเบิดซุอย่างนั่นล่ะแล้วแต่มัก บักพริกนี่อยู่นี่เป็นสีดำเด้อครับผมงึดหลายบักพริกอิหยังคือเป็นสีดำแล้วไปเฮ็ดจั่งใดของเราร้านนี้คือเป็นสีดำเนาะอ้าวใส่จักหน่อยหนึ่งก่อนเราบอกว่าบักพริกนี่เผ็ดแฮงครับ ใส่กิ้วได้เด้อ ใส่น้อยๆละกันบ่กล้าใส่หลายย้านกินบ่ได้อ้าว บัดทีนี้ทำการ แกะกากหมูใส่ครับเนี่ยแกะกากหมูใส่ทีละยิบทีละย่อยใส่ไป ให้มันได้ครบทุกทุกถ้วยนะ อ่ะให้บักลุงนำเอาทำการคนก่อนขอชิมน้ำก่อน อืมน้ำซุปก็หอมอยู่ครับอ่ะ บาดนี้ เดี๋ยวสิกินสู่เบิ่งนี่ กินคำน้อยๆครับกินคำใหญ่บ่ได้ครับช่วงนี้กินหยังบ่ค่อยได้ครับ เพราะว่า ปากกะบาดเพราะปาก กินก็หยังก็บ่ค่อยได้กินข้าวบ่ค่อยแซ่บจ่อยเด้อครับพี่น้องคุมื้อนี้จ่อยจ่อยตัวเบิ่งติล่ะ เออ เทก่อนเทไว้พร้อมเสียดายน้ำมันน้ำมันน้ำซุปมันแซ่บครับน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บแฮงเอาถ้วยที่สองครับถ้วยมึงหันมันเหี่ย จักมันเหี่ยจั่งใดก็บ่ฮู้อ่ะเปิดด้วยลูกชิ้นครับผมลูกชิ้นหมูเออ แซ่บเดี๋ยวจะกินคำน้อยๆครับจักคำหนึ่งละกันครับคำน้อยๆเอาเอาเด้อ อืม ซดน้ำกับเครื่องมันก่อนนี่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  นี่เป็นตับหมูกับเนื้อหมูครับ เออผมบอกเลยว่าเดี๋ยวอีกจะคำก่อนเนาะ เออ แซ่บแฮงครับผม เอ้าบัดนี้ที่บักลุงบัด ลุงต่ายได้ทำการ แกะกากหมูใส่ถ้วยเทสองเที่ยเบิดละเอา เอา คนเบิ่ง เนี่ยหัวมันอืดบ่ล่ะนั่นคือเส้นใหญ่แท้เป็นแนวนี้ละกินคำน้อยๆนั่น ปากน้อยกินคำใหญ่บ่ได้เพิ่นว่าเอ้า เป็นตาแซ่บอยู่ เส้นเส้นเส้นอิหยังก่อเส้นเล็กแต่ว่าบ่ได้เล็กเลยยามมันอืดนี่ เอ้าปานว่าเส้นข้าวปุ้น แซ่บบ่ เอ้ยมันเป็นหยังอะนั่นซักเฮ็ดหยัง เด้อเดี๋ยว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  โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่นเอ้า ผู้ตัวน้อยกว่าหมู่นี่กินหยังก็บ่เคยอ้วนเคยพีนำเขาดอกเจ้ฟ้าสางนี่ กินหลายๆแหน่เจ้ามันจั่งสิได้ใหญ่ทันผัวเจ้านั่น นี่ลักลูกชิ้นเขาบัดนี้เอ้า คักแท้ดอก บัดยามดีกันนั่น บัดจั่งหนึ่งกวนแต่กันสองผัวเมียนี่เอ้า แต่ก็แฮปปี้คัก อืมแซ่บบ่น่ะ บ่ปากบ่เว้าบ่หือบ่อือบ่จาเลยวะ สงสัยสิถูกคิงเพิ่นคักแล้วนั่น โอ้ กินบ่กี่คำ เบิดแล้วแสดงว่าแซ่บอีหลีเด้อนี่ อ่า ปาติโธ่อันนี้มีตับพร้อมเอ้า อืม แซ่บบ่เอื้อยโอ้ย แซ่บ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 แฮงค่ะและนี่ก็คือผลงานครับที่กินในมื้อนี้ครับผม สุดยอดไปเลยอีหลีพี่น้องสุดยอดเลยห้าขวเจอกันใหม่ เฮ็ดหยังของมึงนี่บักห่ามึงเอ้ย